I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับนักมวยคู่เอกช่อง7ครับนะฮะสวัสดีครับอีทีนะฮะโอ้รู้ตัวกี่วันครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับ รู้ตัวได้2 วันครับ
2 วัน ก่อนหน้านั้นทำอะไรอยู่ครับ
ก็ซ้อมรอรายการตามปกติครับก็ซ้อม
อ๋อแต่ว่าซ้อม
ก็ทำร่างกายไว้ครับ
อยู่แล้ว น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่เนี่ย
64 65 โลครับ
โอ้แล้วต้องลดกี่กิโลเนี่ยที่ว่าจะไปต่อยกับเขาเนี่ย
ก็ ผมซ้อมรอรายการมาน้ำหนักมันก็เหลือนิดนึงครับไม่เยอะครับประมาณ 3 โลครึ่ง4
อ๋อ
โลครับ
คิดว่ารู้ตัวทางเนี้ยมันจะมีปัญหาอะไรกับเราไหมเนี่ย
ก็คงจะเสียเปรียบน้องเขาครับเพราะ ไม่ได้เตรียมตัว
นะเป็นไงครบสูตรได้เจอเขาได้เห็นเขาได้เคยดูเขาไหมฮะ
ก็ เคยครับ
เป็นไงคนนี้
ใช้ได้ครับเก่งครับฝีมือดีครับ
ฝีมือดีเคยเล่นเขาไหมฮะ
เคยครับ
เคยได้ตังค์จากเขาไหม
เสียตังค์ครับ
โอ้โห เราต้องไปเอาคืน
ครับ
นะ การเตรียมตัวดี
ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
นะมั่นใจขนาดไหนเนี่ย
ก็สัก 70% แล้วกันครับ
คือมันไม่เต็มร้อยหรอกเพราะร่างกายนะ
ครับ ครับ
เราคิดว่าเราจะแก้เกมแก้ทางเขายังไง
ก็ ต่อยตามเกมครับตามสไตล์ตัวเองนะครับมวยเข่าก็ต้องเดินครับ
แฟนมวยช่อง 7 สีจะได้เห็นเข่าลอยไหม
เดินหน้า ก็อยู่ที่โอกาสอยู่ที่จังหวะครับ
เนาะ
ครับ
อ่ะฝากอะไรกับแฟนมวยนิดหนึ่งครับ
ก็วันอาทิตย์ที่27นี้นะครับที่จะถึงนี่อีก2 วันนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดครับ
รู้ตัวน้อยแต่ 100%
ครับ 100% แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.